เนื่องด้วยอำเภอคำม่วง นำโดยนายดำรงศักดิ์นาคีสัง นายอำเภอคำม่วง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้ดำเนินการทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ในเวลา เจ็ดนาฬิกา ณ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวาเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา